ต้องการไปตรวจสอบพี่เรืองไกร ใน2ประเด็นเรื่องรถเบนซ์กับเรื่องแคชเชียร์เช็ค25 ล้านมีที่มาที่ไปแรงจูงใจจากอันใดหรือ
ผมก็มีสิทธิ์สงสัยนะครับสงสัยว่าเป็นการปกปิดปิดบังอำพรางซุกซ่อนทรัพย์สินหรือไม่ ทำไมถึงไม่จดทะเบียนในชื่อของคุณเรืองไกรโดยหลักฐานที่ประจักษ์และปรากฏ และที่ยื่นต่อปปช.นะครับ คุณเรืองไกรก็อ้างว่ารถเบนซ์ทั้งสีดำสีขาวเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนซื้อให้นะครับ
ฮะ
ทีนี้เรื่องครับเรื่องเช็คแคชเชียร์เช็ค25
ฮะ
ล้านบาท คุณวีระสมความคิดไปยื่นเรื่องต่อปปช.ให้มีการตรวจสอบ เช็คใบนี้นะครับ สั่งจ่ายนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะจำนวนเงิน25 ล้านบาท และวันนี้คุณเรืองไกรก็บอกว่าเรื่องเช็คเรื่องเงิน25 ล้าน ผมชี้แจงตั้งแต่สมัยเป็นสวปี51แล้ว แต่ประธานโทษ เช็ค ลงวันที่22 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เมื่อคุณวีระสมความคิดไปยื่นหนังสือถึงปปช.ให้ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นเวลากว่า2 ปี
ครับ
คำถามคือว่า เหตุใดปปช.ถึงไม่สรุปสำนวนส่งปปช.ชุดใหญ่
อ๋อ
เพราะอะไร หรือว่าเพราะว่าพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ
ฮะ
เคยเป็นทีมงานหน้าห้องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใช่หรือไม่ เพราะคุณเรืองไกรได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการงบประมาณ โดยหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณส่งเข้ามาเป็น และคุณเรืองไกรก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณตั้งแต่ปี 55 56 57 และปี 63 คุณเรืองไกรเป็น คณะกรรมาธิการ โอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณในขณะนั้น และการรับรถเบนซ์ทั้งสองคัน รับในวันที่คุณเรืองไกรประชุมกรรมาธิการงบประมาณ ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เมื่อรับเงินเกินกว่า 3,000 บาท ก็ผิดจริยธรรมอยู่แล้วครับ และเมื่อยื่นเรื่องไปให้ปปช.ได้ตรวจสอบ และถามว่าทำไมปปช.ถึงดึงเรื่องไว้นานล่าช้ากว่าผิดปกติ